สำเร็จเรียบร้อยได้พี่น้องบัดนี้ ห่อบ่ค่อยงามดอกแต่ว่ารสชาติบ่ต้องห่วงครับพี่น้องแซ่บ
แซ่บนัว
ก็เป็นคลิป เฮ็ดส้มหมูเนาะแหนมหมู
ส้มหมูแหนมหมู
ครับ
จ้ะ
ก็ถือว่าสำเร็จครับสูตรนี้บ่เน่าเด้อครับแล้วก็แซ่บรับประกันแซ่บบ่แฉะครับพี่น้อง
จับมือจังสมไปยังไง
ครับ ตามสูตรนี้แหละสองมื้อกินได้ครับ
สองมือกินได้
ครับสองมื้อกินได้เลยครับคันกินบ่หมดก็ใส่ตู้เย็นเด้อครับเด้อคัน ผู้มักดิบก็ดิบสำหรับพ่อใหญ่ง่อยโพนนี่บ่ให้ถือไฟดอกครับแต่ว่าก็กินสุกก็ดีเนาะเพื่อสุขภาพ
ปิ้ง
เนาะ เอาไปปิ้งก็ได้เด้อพี่น้องแซ่บหลายแต่ว่าปั้นได้ล่ะ
เหนียวตุยๆ
ครับตรงเหนียวแล้วก็ปั้นได้เป็นก้อนแบบนี้ เนี่ย
ต้องปั่นติดกันเป็นก้อนเนาะค่ะ
แม่นปั้นติดกันเป็นก้อนแบบนี้ครับจังซี่ได้ คือคั้นให้เหนียวให้เข้าพริกเข้าเกี๊ยวให้เข้าพริกก่อนนะ ให้เข้าเกียร์เข้ากระเทียมให้เข้านี่เพิ่นแตกนะครับ เข้าแตกแล้วมันนี่ผสมกับเนื้อเนื้อหมูเพิ่นสิเฮ็ดให้เหนียวเนาะ ให้เหนียวตุยๆแบบนี้ล่ะ
ก็จังสิปั่นได้ห่อได้เนาะบัดนี้
ครับ
ก่อน
ครับคันคันคั้นบ่ได้นี่มันสิบ่เป็นส้มเด้
เป็นหยังล่ะพ่อหำคือสิบ่เป็นส้ม
ปลาแดก เน่าแล้ว สุขสวัสดีเด้อครับพี่น้องเฮา ผู้อยู่ไกลผู้อยู่ไกลบ่ว่าสิเป็นในประเทศต่างประเทศครับ เอฟ ซี พญายง่อยโพนสุผู้สุคนเด้อครับสุขสวัสดีครับผม สุขสวัสดีครับแม่บักหาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ
มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดส้มหมูค่ะส้มหมูหรือว่าแหนมหมูอะเนาะ
ครับ
ส้มหมูแหนมหมูนะคะ
อ๋ออันนี้เนื้อสันงามๆเนาะ
แม่นเนื้อสัน
มีเนื้อสันอันนี้หนังหมู
อันนี้หนังหมูค่ะที่เฮาสิใส่
ครับอันนี้ลวกไปแล้วทีนึงสิไปลวกอีกทีนึง
เดี๋ยว แล้วเฮาสิไปลวกก่อน
ใบตองครับ
เดี๋ยวเฮาจังสิหั่น
เอาไปไปไปลวกไปลวกหนังหมูซะก่อนเฮาบาดนี่ เอาเกลือลงแม่ครับ
ใส่เกลือสักช้อนหนึ่งเนาะ
เออใส่ไปลวกส่วนหนึ่ง ครับเอาหนังหมูลงเลย เดี๋ยวเพิ่นกระเดียดเองดอก เตียงเลย ผงใส่ตาข่อยเด้อ
ระวังเด้อน้ำสิร้อนแล้วเด้
เออตาเจ้าว่าเป็นหยัง
<laughs> เป็นหยัง
โอเคครับ
โอเค
เฮาสิต้มไว้เนาะให้น้ำเดือดจังสิออกมาลวกน้ำเย็นเด้อพี่น้องเราสิไปขูด
เอาขาวไขมันตรงนี้มันออกก่อนอ่ะต้มไว้ก่อนมานี่
ขูดไขมันขูดมันขูดหยังออกเด้อ ต้มแล้วครับต้ม ซื้อมาจากตลาดเพิ่นก็ต้มมาให้แล้วเฮาก็มาต้มอีกรอบสองบ่ต้มโดนเด้อครับเดี๋ยวเปื่อย ครับต้มแล้วก็มาขูดนี่ครับ
ต้องเอาไขมันที่มันติดอยู่ออกก่อนเนาะ
ครับเอาออกเฮ็ดหยัง
เพราะว่าคันมันเฮาบ่ออกเดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้อันส้ม ส้มหมูเฮามันแฉะไว้เนาะ
อืมเนี่ย
มันเป็นแล้วมันแฉะ
มันสิแฉะไว้
มันสิเป็นน้ำไหมคะ นี่ก็ขูดออกซะก่อนแล้วก็จังหั่น
นี่นะครับขูดออกจักหน่อย
แต่ว่าหนังนี่เราต้องเอาไปผึ่งให้มันแห้งก่อนบ่คะ
แม่นครับขูดแล้วก็ต้องเอาไปผึ่งให้มันแห้งเอ้ยหั่นซะก่อน
หั่นซะก่อนบ่
ครับเราไปผึ่งผึ่งพัดลมก็ได้
อ๋อ เป็นพัดลม
แม่นให้มันแห้ง
ขูดไขมันออกแล้วเราก็หั่นเนาะหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ
ครับ เดี๋ยวขูดก่อนเด้อพี่น้องหลายอยู่เดี๋ยวขูดก่อน เอา โอ้ยหนาพี่น้อง ไขมันหนา เฉียนออกจังหน่อยฮะ เหลือแต่หนัง เหลือแต่หนังครับมันจังบ่แฉะยามนั้น ยามเป็นสมแล้วจังบ่แฉะ นี่แหละครับเอาให้ออกเบิดๆจังซี่ล่ะให้เหลือแต่หนังเลย แล้วก็หั่น
หั่นชิ้นเล็กๆซะก่อน
หั่นชิ้นน้อยๆโอ้ยมีดมาดวงใหญ่เถอะล่ะ
นี่ก็ <laughs> มีดกับหมู
อืม
เอาหั่นเตี้ยนๆเอาหั่นซะก่อน
เอา โอ้ มันหลายพี่น้องมันหลาย วันนี้ใส่เนื้อ ใส่เนื้อหมูโลครึ่งเด้อครับ
โอเค
ใส่หนังนี่โลหนึ่ง หนังหนึ่งกิโล หมูก็ใส่หมูเนื้อสัน สันแดงๆงามๆเลย ท่านได้หั่นอยู่ท่านได้ฝักอยู่จักหน่อยสิฝัก
หั่นหนังไว้ก่อนเนาะเราจังสิได้ฟักเนื้อ
อันนี้แหละครับหนังหมูที่เฮาหั่นแล้วเนาะ
หั่นแล้วแล้ว
ครับเอาไขมันออกให้เบิดแล้วก็หั่นตอนน้อยๆเนาะพี่น้องบัดนี้ก็สิเอาไปผึ่งพัดลมได้บัดนี้ เอาไปผึ่งพัดลมให้เพิ่นสิหมาดๆจักหน่อยไหมครับ จังบ่แฉะเนาะบัดยามมัน ยามเฮาเฮ็ดจังบ่แฉะ
เวลาเราเอามาคลุกเข้ามันยังบ่แฉะง่าย
อ่ะ
นี่เราต้องไป ตากไว้ให้มันแห้งๆซะก่อนค่ะให้มันหมาดก่อนให้หนังหมูเรามันบ่มีน้ำให้มันบ่มีน้ำ
บ่แห้งดอกพอเหนียวๆนี่ล่ะ
<laughs> ตอนนี้มันยังมีน้ำอยู่
ตากไว้พอเหนียวๆนั่นแหละพอหมาดๆแล้วพี่น้อง เอา หนังหมูโลหนึ่ง
โหลดไปก่อน
เอานี่แหละพี่น้อง หลังจากที่ลืบ ลืบเนี่ย แล่ออกลืบออกเนาะผังผืดไขมันครับ อันนี้เอาไว้บ่ได้ที่นี่ค่าเขียว ไว้แต่เฮ็ดเนื้อย่างเนาะ อู้ ผมสิหายไปประ สองขีด
สองขีดพุ่นละ
สองขีดเนาะแต่ว่าเนี่ยเฮาเกินโลหาเนี่ยตอนแรกเนาะ
แม่น
นี่แหละครับเอาตอนเนี้ยสันงามๆเลย ก็สิอยู่ประมาณโลโลครึ่งเด้อพี่น้อง
เหลือเนื้อโลครึ่งพอดี
เนื้อเหลือน่าสิเหลือโลครึ่งแล้วเพราะว่าตอนซื้อมามันโลหกโลหกกว่าโลเจ็ดพุ่นล่ะ ครับเหลือบอกแล้วก็สิเหลือประมาณโลครึ่ง นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสิหั่นเด้อบัดนี้ สิหั่นเป็นตอนเป็นตอน แล้วก็ยังสิฝัก ตอน ซื้อมาเพิ่นก็บอกอยู่เด้ว่าเอาเข้าเครื่องบดไหมพะนะ อันพ่อใหญ่ง่อยว่า บ่บดดอกว่าซั่นดอกสิไปฝักเองว่าซั่นดอก มักฝักเนาะ
ฟักเราจะไปละเอียดหน่อยละเอียดหลายเราก็ฟักเอาเองโลด
แม่นอยากได้ละเอียดหน่อยละเอียดหลายโอ้เนี่ยงามคักเนี่ยสันเด้พี่น้อง
เราก็แยกไอ้ไขมันแยกอันนี้น่ะ
ครับ
ไขมันขาวๆแม่น
เอามานั่งลือบอกดีๆแล้วก็จั่งสิมาหั่นเนาะครับแล้วจั่งสิฟัก
ก็เอาแต่เนื้อมัน
เอาแต่เนื้อมัน
อ่ะ
ก็เลยบ่ให้เพิ่นบดให้นะ บดฟรีบดฟรีเพิ่นว่า
<laughs> เอาบัดนี้บ่ให้เพิ่นบดง่ายๆก็ฟักบัดนี้ทำหน้าที่ฟักซะก่อน
โอเค
นี่เด้อค่ะพี่น้องเนื้อที่อันพ่อใหญ่ง่อยโพนเล่าอันแล่ออกที่มันเป็นหลืบติดสันติดเอ็น ตอนนี้ก็เอามาหมักไว้เฮ็ดเป็นเนื้ออันหมูแดดเดียวค่ะนี่หมักเรียบร้อยแล้ว
มันสีงามเถอะล่ะเท่านี้
งามบ่
งามอยู่
นี่เรียบร้อยแล้วเอาไว้ถ้าทอด
โอ้ สิบ่สามขีดพุ่นบ่ลืบออกมาหั่น ลืบเอ็นลืบผังผืดออกมาติดเนี่ย
<laughs> พุ่นเนี่ย ประมาณพุ่นละ
ไปไปไปตากแดดซะก่อน
จะไปตากก่อนค่ะนี่
อันนี้แหละครับเนื้อหมูเนื้อสันงามๆครับ หลังจากที่เราฟักแล้วเนาะ เพิ่นยังไม่พูนบ่ได้ฟักแหลกปานใดเด้พี่น้องแต่ว่าก็แหลกกว่าเนื้องัวอยู่ ครับ คันอยากให้แหลกก็บ่ยากดอกว่าฟักโดนๆ <laughs> ครับ อันนี้บ่บ่ได้ฟักแหลกหลายเด้พี่น้องก็ส่ำนี้ล่ะ ก็ถือว่าแหลกอยู่ดอกเอาเอาหนังหมูไว้เท่านี้
เดี๋ยว
มาเริ่มวิธีการเฮ็ดกันเลยบาดนี้
ก็เพ่งแบบมาแล้ว
หนังหมูหมัดไป
มาแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ถาดไปให้
กับอันนี้หนังหมูเด้อพี่น้อง หนังหมูโลนึง หมาดดีครับ เอาไปพึ่งพัดลมหมาดดีครับ ครับ แล้วแต่ผู้ที่ใส่เด้อหนังหมูผู้มักหนังหลายก็ใส่หลายผู้มักหนังหน่อยก็ใส่หน่อยเด้อครับแต่ว่าอันนี้ง่อยพ่นเฮ็ดกินเองเนาะก็เลยสิใส่หนังหมูหลายจักหน่อยนะครับ ครับ เอาใส่เลยโลนึงครับ
เนื้อเราโลครึ่ง
เนื้อโลครึ่ง
เนื้อโลครึ่งอันนี้ก็
เอาเคียงปรุงมาเถอะ
ผสม
ใส่หนังหลายจักหน่อยมื้อนี้เฮ็ดกินเอง
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใส่กระเทียมใส่เท่าใดพ่อใหญ่ง่อย
กระเทียมมากกระเทียมมา กระเทียมขีดนึง ครับกระเทียมปั้นหยาบๆทุบหยาบๆนะครับ ทุบหยาบๆขีดนึง
เกลือ
เกลือกับประมาณ สามช้อนแกงเด้อพี่น้อง
สอนแกง
หนึ่ง สามช้อนโต๊ะช้อนแกงเท่านี้แหละพอ
แบบนี้ข้าว
ข้าวเหนียว ว้าเจ้าล่างแล้วบ่
ล้างแล้ว
คือเหนียวดีแท้
<laughs> ล้างแล้วเขาเทน้ำออกแล้ว
ข้าวเหนียวกระทอกันกับกระเทียมล่ะ
ใส่ จะปั่นขีดหนึ่งคือกัน
เออประมาณขีดหนึ่งขีดกว่าๆนี่แหละพี่น้อง นี่แหละข้าวเหนียว เฮาสิบ่ทันเฮาสิบ่เฮ็ดส้มหลายเด้อพี่น้องเพราะว่า สิฝากไปให้หมู่นำ หมู่เพิ่นนั่นสั่งมาว่าเฮ็ดส้มแล้วแล้วฝากมาให้แหน่เด้อพุ่นนะครับสิฝากไปรษณีย์ไปให้เพิ่น
มันข้าวหลายมันสิเป็นสมไว้บ่แม่น
ครับย้านเป็นส้มไว้ ผงนัวใส่มาเลยเท่านี้ช้อนโต๊ะหนึ่งสีพูนๆพุ่นละ
พุ่นบ่
เว้ยพุ่นละเนาะ
พุ่นเนาะ
เอื้อ
ไปบ่
นิดเดียวนิดเดียวเออพอพอพอ
<laughs> มักคักเลยว่าเลี้ยงผงนัวนี่ <laughs> ใส่
อ่าก็ธรรมดาละ เอาคั่นบาดนี่
ขันให้มันเข้ากันดีๆก่อน
ครับ คุณได้คั่นโดนได้พี่น้อง
อันโดนปานใดหรอแม่ไง
โอ้ ยกันสิบ่เศร้านาทีบ่สิบกว่าเศร้าพุ่นละ
อืมขันขันไป
คั่นแล้วเราก็ซิมเบิ่งได้ดอกคันมันจางเราจั่งใส่ เกลืออีกแต่ว่าคิดว่าบ่จางดอกครับ บ่น่าจางดอก
ขันให้มันได้ก่อนเนาะเขาจะมาห่อตองเนาะ
บัดนี้เราก็คั่นได้ที่เด้พี่น้อง คั่นประมาณสิบห้านาทีนี่ล่ะ เพิ่นเหนียวได้ที่แล้วครับเนี่ยปั้นได้ล่ะ
อืมเนี่ยตุยๆเหรอ
ครับต้องเหนียวแล้วก็ปั้นได้เป็นก้อนแบบนี้
อืมต้องปั่นติดกันเป็นก้อนเนาะฮะ
เนี่ย แม่นปั้นติดกันเป็นก้อนแบบนี้ครับจั่งสิได้
อืม
คือคั่นให้เหนียวให้เข้าพริกเข้าเกี๊ยวให้เข้าพริกก่อนนะ ให้เข้าเกีย
<laughs>
เข้ากระเทียมให้เข้าเนี่ยเพิ่นแตกนะครับ เข้าแตกแล้วมันนี่ผสมกับเนื้อเนื้อหมูเพิ่นสิเฮ็ดให้เหนียวเนาะ
อ๋อ
ให้เหนียวตุยๆแบบนี้ล่ะ
ก็จังสิปั่นได้ห่อได้เนาะบัดนี้เป็นก้อน
ครับ ครับคันคันคันบ่ได้นี่มันสิบ่เป็นส้มเด้
เป็นหยังล่ะพ่อหำคือสิบ่เป็นส้ม
ปลาแดก
เป็นแมลง
เน่าแล้วคั้นให้มันได้พี่น้อง
อืม
ปรุงให้มันได้แล้วก็คั้นให้มันได้เฮ็ดบ่ยากดอกคล้ายๆส้มงัวนี่ล่ะส้มเนื้อนี่ล่ะ
ไก่ได้ไป
ได้แล้วได้แล้ว
เอาแบบนี้เดี๋ยวสิได้เตรียมใบตองมาห่อ
ได้แล้ว โอเคเอาไปตองนะ อ่ะครับพี่น้องหลังจากที่เฮา ปั้นเป็นก้อนแล้วเนาะ ก็ เริ่มห่อใบตองกันเลยนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นฝีมือแม่บักหำ ที่ห่อไปแล้วเนาะ เนี่ย
เริ่มห่อก่อน จะได้เก็บไปเอาแบบ
ครับ
โอเค
อ่ะ สิห่อก่อนเด้อบาดนี้ สำเร็จบ่แม่บักหำ
สิสำเร็จอยู่
ครับ
สำเร็จสำเร็จ
ก็ห่อบ่ค่อยเก่งเด้พี่น้องส่วนมาก คันยายอยู่ยายสิเป็นผู้ห่อเนาะ
นี่ อันนี้เขาก็หัดห่อได้แต่ได้แล้วล่ะ
ก็ก็เคยหัดอยู่กับยายอยู่ก็เคยห่ออยู่ ครับ นี่แหละ เอา เบิ่งจักหน่อย ใส่ละอันแนวห่อบ่อยู่ไส
ไปเลย
เอามาห่ออันหนึ่งเนาะ ห้องเป็นหยังแท้แหม เพื่อว่า เวลาหัดยางมันยังบ่บ่บ่เหี่ยวนะบ่หดนะครับ เวลาหัดยางยังบ่หด ก็ห่อบ่ค่อยงามปานใดเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้อยู่ดอก
รสชาติแบบนี้
โอ้ยหนังยาง
มันก็จะเป็นส้ม
นี่แหละครับ หนังยาง
ไหนดูซิสวยไหม
โอ้ยระดับอาจารย์เนาะ
อาจารย์อาจารย์ง่อย
<laughs> นี่แหละพี่น้อง อาจารย์น้อย โอ้ยก็ได้เนาะเฮีย
อาจารย์ง่อย
มันยาวก็ตัดออกพี่น้อง
ตองห้าก็บอกใครสับกัน
ใบตอง ก็ตัดบ่ซ้ำกันนี่แหละพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นยายยายเด้เป็นผู้ห่อ
น่าจะเป็นเซียนแล้ว
ยายเราสิเป็นคนปราณีตแหน่ก็เฮ็ดกินเรื่อยอยู่ดอกพี่น้องส้มงัวส้มหมู ข้าวต้มมันเฮ็ดดูคักยายห่อเรามักนั่งห่อจักเราพับแน่ๆดอกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเราก็เฮ็ดเป็น อันห่ออันหมากกะละพึกแฮงเก่งยาย
ป่วยฟาง
ใกล้แล้วพี่น้องนี่ใกล้สิแล้วแล้วล่ะเอา เดี๋ยวขอเวลาห่อก่อนเด้อบัดนี้ห่อให้แล้วพุ่นน่ะจังมาเบิ่งอีกเทื่อบัด ครับก็ ห่อสำเร็จเรียบร้อยเด้พี่น้องบัดนี้ ห่อบ่ค่อยงามดอกแต่ว่ารสชาติบ่ต้องห่วงครับพี่น้องแซ่บ
อืมแซ่บนัว
ก็เป็นคลิปเฮ็ดส้มหมูเนาะแหนมหมู
สมหมูแหนมหมู
ครับ
จ้ะ
ก็ถือว่าสำเร็จครับสูตรนี้บ่เน่าเด้อครับแล้วก็แซ่บรับประกันแซ่บบ่แฉะครับพี่น้อง
สำเร็จเลย จับมือจังสมไปยังไง
ครับ ตามสูตรนี้แหละสองมื้อกินได้ครับ
สองมือกินได้
ครับสองมื้อกินได้เลยครับคันกินบ่หมดก็ใส่ตู้เย็นเด้อครับเด้อคัน ผู้มักดิบก็ดิบสำหรับพ่อใหญ่ง่อยโพดนั่นบ่ให้ถือไฟดอกครับแต่ว่าก็กินสุกก็ดีเนาะเพื่อสุขภาพ
เอาไปปิ้ง
เนาะ
ปิ้งได้เลย
เอาไปปิ้งก็ได้เด้อพี่น้องแซ่บหลายแต่ว่าคันส้มหลายไปปิ้งมันก็ส้มตื่มเด้
แม่น
<laughs> ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณพี่คุณน้องเด้อที่เขามารับชมเด้อครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อบัดนี้เอาแม่บักหำ
จ้า ค่ะ
ย่อขึ้นอุ้ยพุ่นน่ะ
<laughs> นี่คลิปแหนม
เออ
ส้มเฮากะเสร็จแล้วนะคะพี่น้องในกะยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามคือเก่าเลยค่ะ
ครับ ครับ
ยังไงก็ขอบคุณขอบอกขอบใจทุกคนที่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้มากนะคะนี่กะ
ครับผมได้ยินข่าวว่าได้รับพิณแล้วตัว
อำลา ได้รับพินแล้ว
อ๋อ
<laughs> ดีใจหลาย
ดีใจหลายได้รับพิณแล้ว
ใจหลายค่ะสำเร็จวันนี้ฮะกะสิพยายามเฮ็ดคลิปที่ดีมีประโยชน์กับพี่กับน้องเลยค่ะอาทิม่วนแน่มีสาระแน่ปนๆกันไปนะคะพี่น้อง
ครับ ครับ โอ้โยงหัวมวนแน่เนาะ
<laughs> เอาโยหัวม่วนกันแน่กันบ่ซีเรียสเนาะนี่ก็ค่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมค่ะนี่ก็ลาเนาะไปก่อน
ครับ เออ ครับผม ครับก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนนะครับเด้
ค่ะ ค่ะสวัสดี
อสุขสวัสดีครับผ
ค่ะ
ม